นี่ครับน้ำเหลือน้อยๆหน้ากัด โอ้โหตีโคตรเนียนเลย หน้าบับชิบหาย นั่นนั่นนั่นขยับไม่เอา บอกแล้วหน้ามีตัวช่องเนี้ย ขยับแต่ไม่กัด เฮ้ยมีงูด้วย งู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 ชูคอ ไอโดสตูม งูหยุดงูหยุด เฮ้ยงูว่ายน้ำหนี อืมชะโดแน่เลยวะ อยากน้ำเงี้ยไม่รู้ปลาช่อนหรือชะโด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาช่อนปลาช่อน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 อย่าเพิ่งว่ายเข้าไป เฮ้ยมันสงสัยมันสงสัย สงสัยมันสงสัยอยู่ช่อนช่อนช่อน นั่นมันดักรออยู่นะ นั่น โดนบอกแล้ว <laughs> เอาจนได้เว้ยบอกแล้วปลาช่อนเห็นเห็นมันลอยอยู่ อืมใสสวยเลย เอาจนได้ครับผมเสียงเครื่องกระดันเห็นมันไล่ทำท่าไล่ลูกปลานะ จัดจนได้ครับผมเป็นเจ้ายักษ์ยางนะ ดักตามปักช่องนะครับได้ได้ผลเลย นะครับยักษ์ยางครับผมใสสวยเลย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ฝากไปด้วยครับผม ยักษ์ยางแก้คัน โอเคครับผมเห็นมันลอยออกมาจากข้างตลิ่งทำท่าจะไล่ลูกปลาหยอดให้มันตรงๆครับตรงเหยื่อโอเคเลยครับผมฝากไปด้วยครับยักษ์ยางครับผม สุดยอดมากครับ